สวัสดีค่ะพี่ๆช่างมิสเตอร์สลิม การแสดงความใส่ใจในงานบริการหลังการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการสอนคุณลูกค้าใช้รีโมทคอนโทรล การแนะนำวิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นล้วนแล้วแต่จะเป็นสิ่งดีๆ ที่จะทำให้คุณลูกค้าเรียกใช้บริการพี่ๆอีกในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราได้รวบรวมวิธีการดูแลรักษาเบื้องต้น ที่พี่ๆควรแนะนำให้กับลูกค้าไปดูกันเลยค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim แบบแยกส่วนขนาดใหญ่ ระบบอินเวอร์เตอร์ สารทำความเย็น R32 เป็นเครื่องปรับอากาศที่ตอบโจทย์งานออกแบบที่ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับงานสถาปัตยกรรม เสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้มีความสมดุล สอดคล้องกับการออกแบบของสถาปัตยกรรมในเขตร้อน มีให้เลือกหลายรุ่น หลายขนาด ประสิทธิภาพการทำความเย็นสูง และการประหยัดพลังงานอย่างยอดเยี่ยม นอกจากงานติดตั้งที่ช่างมิสเตอร์สลิมจะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานของ Mitsubishi Electric แล้ว งานบริการหลังการติดตั้งอีกอย่างหนึ่ง ที่ช่างจะต้องให้บริการลูกค้าด้วยก็คือ การให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีดูแล และบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศเบื้องต้นด้วยตนเอง เพื่อให้เครื่องปรับอากาศทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุด คงทน มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เช่น รุ่น PLY Series มีหน้ากากเสริม ควบคุมการขึ้นลงด้วยรีโมทคอนโทรล จึงถอดฟิลเตอร์ออกมาล้างได้ง่าย แต่กรณีรุ่นอื่น ๆ ที่เพดานสูง และถ้าลูกค้าไม่มีบันได เพื่อใช้ถอดฟิลเตอร์ ไม่แนะนำให้ลูกค้าถอดออกมาล้างเอง ควรติดต่อช่างที่มีอุปกรณ์มาช่วยทำความสะอาด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อลูกค้าเอง สำหรับวิดีโอคลิปนี้ จะเป็นตัวอย่างการดูแลรักษา และล้างทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศสำหรับที่พักอาศัยและอาคารสำนักงาน โดยเฉพาะรุ่น PLY Series ที่มีหน้ากากเสริม หรือ Auto Up Down Grill ซึ่งสามารถใช้รีโมทคอนโทรลกดเลื่อนลงมา เพื่อถอดล้างเองได้อย่างง่ายดาย วิธีการสังเกตเครื่องปรับอากาศเมื่อถึงระยะเวลาที่ต้องบำรุง และถอดล้างทำความสะอาด เช่น มีคราบดำหรือฝุ่นจับที่ฟิลเตอร์ ลมไม่แรงหรือไม่ค่อยเย็นเป็นต้น ร้านอาหาร เช่น ร้านชาบู ร้านสุกี้ หรือสำนักงาน ให้ทำความสะอาดฟิลเตอร์ สัปดาห์ละ 1 ครั้ง และควรล้างใหญ่ทุกๆ 3 เดือน ที่พักอาศัย เพื่อคำนึงถึงสุขภาพของผู้พักอาศัย ลดการเกิดกลิ่นจากลมเย็น ให้ทำความสะอาดฟิลเตอร์ทุก 2 สัปดาห์ และควรล้างใหญ่ทุกๆ 6 เดือน การล้างทำความสะอาดตามระยะเวลาที่กำหนด จะทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานของเครื่องปรับอากาศ และลดภาระการซ่อมบำรุงในระยะยาว นอกจากนั้น ช่างจะต้องแนะนำลูกค้าเกี่ยวกับวิธีการใช้เครื่องปรับอากาศอย่างถูกต้องด้วย การให้คำแนะนำต่างๆ เกี่ยวกับการใช้เครื่องปรับอากาศกับลูกค้าหลังงานติดตั้งเสร็จสิ้น เป็นความใส่ใจพิเศษที่ช่างทุกคนควรตระหนักถึง เพราะงานบริการหลังการติดตั้งที่ดี จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ในระยะยาว ช่างมิสเตอร์สลิมสามารถดาวน์โหลดข้อมูลทางเทคนิคของเครื่องปรับอากาศได้ที่เว็บไซต์ www.mitsubishi-kyw.co.th/service/knowledge.aspx หรือติดต่อที่ศูนย์บริการ 02 763 7000 ต่อ 2998
ดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ น้องคูลิคิดว่าถ้ามีช่างแอร์มาใส่ใจ แนะนำเราแบบนี้ รับรองว่าติดแอร์อีกกี่เครื่องก็ไม่เปลี่ยนใจไปไหนแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะช่างแอร์ Mitsubishi Electric Mr. Slim มั่นใจว่าสินค้าดี บริการเยี่ยม ใช้งานกันไปยาวๆแน่นอนใช่ไหมคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่อง The Cooling Master ทาง YouTube ของเรากันเยอะๆนะคะ เพราะว่ายังมีเนื้อหาดีๆ ที่พี่ๆสามารถเข้าไปทบทวนได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดแอป MEAC ติดโทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะ น้องคูลิรอพี่ๆทุกคนอยู่ในนั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เพราะเราคือเพื่อนคู่หูช่างแอร์มิสเตอร์สลิมค่ะ